ค่ำคืนหนึ่งในฤดูฝนของปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฟ้ายังครึ้ม แม้จะยังไม่ตกลงมาเป็นเม็ด ฝนลอยตัวอยู่กลางอากาศ ราวกับกำลังรอเวลาที่เหมาะสมจะโปรยปรายลงมา ขอบฟ้าสีเทาหม่น ฉาบทับยอดไม้หนาทึบของป่าฮาลาบาลา หมอกจางๆ คืบคลานไหลเอื่อยตามไหล่เขา ส่งกลิ่นดินชื้นที่เย็นเฉียบ เข้ามาปะทะจมูกอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย กองไฟที่กลางค่ายโบกไหว เสียงไม้แห้งแตกดังปะปะ ผสมกับเสียงรีดริงในป่าลึกที่ขับกล่อมเป็นจังหวะราวกับบทสวด รับขวัญแขกผู้มาเยือน ผมนั่งอยู่หน้าไฟ มือหยาบกร้านยื่นออกไปรับไออุ่นอย่างเฉื่อยชา ชื่อของผมคือรพิน พรานแก่คนหนึ่งที่ใช้ชีวิตครึ่งค่อนอายุ เดินดงอยู่ในผืนป่าใหญ่แห่งนี้ฮาลาบาลา พื้นที่สีเขียวสุดท้ายที่ยังเก็บงำความลึกลับเอาไว้ได้เกือบสมบูรณ์ มันไม่ใช่แค่ป่า แต่มันเป็นอาณาจักรของสิ่งที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ คืนนั้น ผมกำลังรอคณะท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ วัยรุ่นสี่คนที่ไม่เคยสัมผัสป่าจริงจังมาก่อน